โอเค ก็เข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับ ติดก้องนะครับ คุณก้องก็มานั่งกับเราแล้ว มาคุยเรื่อง Fed กันวันนี้ สวัสดีครับก้อง
ครับ สวัสดีครับพี่มนต์ <coughs> ก็ตอนนี้ผมว่า Fed เนี่ยดู สัญญาณว่าจะคัดดอกเบี้ยเดือนกันยาเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ่า
ตลาดก็ก็ price in มากขึ้นแล้วเหมือนกันประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่เมื่อวานเขาไม่พูด <chuckles>
เมื่อวานก็ก็ผมว่าก็ก็พูดทั้งสองทั้งสองทางนะครับเขาก็ก็พูดแง่แง่ร้ายก็คือว่าต้องมั่นใจจริงๆถึงจะลดได้ใช่ไหมครับแต่แง่ดีเขาก็บอกก็มี
อืม อืม
mention ถึงว่าข้อเสียของการคงดอกเบี้ยสูงเป็นเวลานานเกินไปเหมือนกัน
อืม อืม
งั้นเขาก็พยายาม balance ทั้งสองทางนะครับก็ผมว่ามันก็จากนี้ไปถึงเดือนกันยายนยังมีอีกหลายตัวเลขที่ต้องดูนะครับเงินเดือนเฟ้อนะครับตัวเลขเอ่อเงินเฟ้อได้ดูอีกสองเดือนนะครับแล้วก็เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็ตัวเลขการจ้างงานด้วยนะครับที่ผมว่า
อืม
development ช่วงหลังเนี่ยมันไปในทิศทางที่มันชะลอลงอย่างค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ทำให้
อืม
Fed เนี่ยต้องเริ่มกังวลแล้วคือก่อนหน้าเนี้ย เอ่อคือ Fed เนี่ยเขาเขามี dual mandate ก็คือมีมีเป้าหมายสองอันก็คือ full employment นะครับการจ้างงานเต็มที่
อืม อืม
กับเป้าหมายเรื่องเงินเฟ้อนะครับให้มันอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก่อนหน้านี้ไอ้เป้าหมายเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อมันสูงเกินเป้ามากๆนะครับแต่ว่าการจ้างงานเนี่ยมันมัน full employment อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เฟดเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องการจ้างงานเลยนะครับขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็คงดอกเบี้ยสูงไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าการจ้างงานมันยังดีอยู่แล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยมันยังเกินเป้าอยู่ แต่ผมคิดว่าในช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ยในน้ำหนักของประเด็นเรื่องการจ้างงานมันจะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะถ้าดูภาพนี้เนี่ย
อืม
การจ้างงานรายเดือนเนี่ยมันดูมันชะลอลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ
อืม
เดือนล่าสุดเนี่ยก็ประมาณสัก สองแสน ตำแหน่งแต่ว่าที่ตลาดดูกังวลก็คือ ไอ้ตัวเลขเนี่ยสองเดือนก่อนหน้านี้มันมีการ revise down ค่อนข้างเยอะนะครับหายไปประมาณแสนตำแหน่งสองเดือนรวมกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ที่คิดว่าสองเดือนที่ผ่านมาตัวเลขออกมาดีดีต่อกันสองเดือนเนี่ยมันดีไม่จริงนะครับเพราะว่าพอมีการไปดูข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยมันมันต่ำกว่านั้นหายไปแสนกว่าตำแหน่งต่อเดือนเนี่ยในช่วงสองเดือนเนี่ยเยอะมากนะครับงั้นแล้วเราก็เห็นเทรนด์แล้วว่าการจ้างงานมันชะลอลงชัดเจนเพราะเนี่ยน้ำหนักของเป้าหมายในเรื่องของ
อืม
full employment เนี่ยมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ Fed เนี่ยต้องพยายามให้น้ำหนักฝั่งนี้มากขึ้นเหมือนกัน
อืม
นะครับ ในหน้าถัดไปเนี่ย อีกอันหนึ่งที่สะท้อนก็คือพอจ้างงานน้อยลงเนี่ยมันว่างงานเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
นะครับตอนนี้เนี่ยอัตราว่างงานมันเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับขึ้นมาจาก ต่ำสุดประมาณสัก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ขึ้นมาถึง สี่จุดหนึ่ง นะครับ ซึ่ง สี่จุดหนึ่ง เนี่ยจริงๆแล้วสูงกว่าที่ Fed ประมาณการอีกนะครับ
อืม
ประมาณการล่าสุดของ Fed เนี่ยเขาบอกว่าปลายปีนี้จะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้มันขึ้นมาทะลุแล้ว
อืม
นะครับ ก็แปลว่าไอ้การจ้างงานเนี่ยมันดูแย่กว่าที่ Fed คาดเสียอีกนะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้มันก็มีแนวโน้มว่าถ้ามันยังแย่อยู่ต่อเนื่องอัตราการว่างงานมันเกิดยังสูงแบบนี้หรือขึ้นไปอีกเนี่ย Fed ก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจลดดอกเบี้ยละนะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆมันก็มี เอ่อ อาจจะเป็นข้อสังเกตอันนึงนะ เขา เขาเรียกว่า Sahm Rule นะครับก็เป็น
อืม
เป็น เอ่อ เป็น analyst ของ Fed คนหนึ่งที่เคย ที่เคย อ่า สังเกตไว้ ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ
อืม
เขาบอกว่าถ้าอัตราการว่างงานเนี่ยเฉลี่ย สาม เดือนย้อนหลังเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเนี่ยเกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่นะครับ
อืม
มันจะแปลว่าตอนนั้นเศรษฐกิจมันเข้าสู่ recession ไปแล้ว
อืม
นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมาโดยตลอดนะครับ
อืม
เมื่อไหร่ที่อัตราการว่างงานเนี่ยจาก จาก bottom นะครับไปถึงปัจจุบันเนี่ยถ้ามันเพิ่มขึ้นเกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า แปลว่าเศรษฐกิจเนี่ยถดถอยอยู่ วันนี้เนี่ย <laughs> อยู่เฉียดเฉียดละ
อืม
ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ
อืม
แล้วเนี่ยถ้าเกิดผมคิดว่าถ้าเกิดอัตราการว่างงานยัง สี่จุดหนึ่ง ไปเรื่อยๆเนี่ยเฉลี่ย สาม เดือนมันก็จะขึ้นมาอีกนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะทำให้มันไอ้ Sahm Rule เนี่ยมัน trigger ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้า Fed ไปรอถึงขนาดนั้นเนี่ยให้มัน trigger Sahm Rule ไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะสายเกินไปว่าอ่ะไปลดดอกเบี้ยหลังจากที่อัตราการว่างงานมันเพิ่มขึ้นเยอะๆเนี่ยมันอาจจะไม่ทันเศรษฐกิจมันอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่มานะครับ เราก็เลยลองไปดูย้อนหลังว่าวันนี้เนี่ย Fed เอ่อลดดอกเบี้ยได้หรือยัง
อืม
นะครับ เราดูตัวเลขที่ที่ผ่านมานะครับ อันแรกที่อยากจะโชว์ก็คือปกติเนี่ยเอ่อ Fed เนี่ยรอไม่นานนะจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายมาถึงลดดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยถ้าเกิดหลังจากปี แปดสิบ เป็นต้นมาเนี่ยโดยเฉลี่ยสักประมาณ หก เดือนนั่นเอง
อืม
วันนี้เนี่ยรอบนี้เนี่ยรอมาแล้ว สิบสี่ เดือน
อืม
นะครับจากที่ดอกเบี้ยมันขึ้นมาพีคเนี่ยห้าครึ่งเนี่ยปีกว่าๆละปีกับสองเดือนละนะครับถ้าเกิดเป็นลดดอกเบี้ยเดือนเก้านะครับถ้าสมมติว่าลดดอกเบี้ยเดือนเก้าก็คือมันจะเป็นเวลาประมาณสัก
อืม อืม
สิบสี่ เดือน
อืม
ซึ่งก็เยอะกว่าค่าเฉลี่ยละนะครับ
อืม
อันที่สองนะครับถ้าดูเงินเฟ้อเนี่ยลดได้หรือยังนะครับเงินเฟ้อเนี่ยหลังปี แปดสิบ เป็นต้นมาเนี่ยลดดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณสัก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
เงินเฟ้อ ซี พี ไอ นะครับวันนี้เนี่ย สามจุดสาม แล้วตัวเลขล่าสุด
อืม
นะครับก็ก็พอจะลดได้แล้วเหมือนกันหรือเงินเฟ้อที่เป็น
อืม
Core พี ซี อี เนี่ยก็ใกล้เคียงนะครับ สองจุดแปด สองจุดหก
อืม
นะก็อยู่ใน range ที่ <coughs> ตัดสินใจลดได้แหละนะครับที่มันยังดูแข็งแกร่งอยู่ก็คืออัตราการว่างงานมันอาจจะยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะวันนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโทษทีวันนี้
เออ
สี่จุดหนึ่ง ค่าเฉลี่ย ห้าจุดสาม
อืม
แต่อย่างที่บอกเนี่ยมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันก็เกือบจะ trigger ไอ้ Sahm Rule แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้
อืม
Fed เนี่ยต้องตัดสินใจ โดยเร็วนะครับ ถ้าช้าไปกว่านี้เนี่ยมันอาจจะจะช้าสายเกินไปฉะนั้นเนี่ย ถ้าเทียบกับ cycle ย้อนหลังเนี่ยผมคิดว่าตัวเลขที่เราเห็นวันนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะลดได้ละนะครับ
อืม
ก็ก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวเรารอดูตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนนี้นะครับ
อืม
แล้วก็สิ้นเดือนเนี่ยเฟดมีประชุมของเดือนกรกฎานะครับ ผมคิดว่าถ้าตัวเลขเงินเฟ้อเดือนนี้เนี่ยมันไม่ได้สูงไม่ได้ไม่ได้สูงผิดปกติ
อืม
ไม่ได้แย่มาก หรือถ้ามันยิ่งลงเนี่ยยิ่งชัดเลยนะครับ
อืม
อ่ากรกฎาเนี่ยปลายเดือนประชุมเฟดเนี่ยเขาส่งสัญญาณแน่ๆว่าครั้งหน้าเขาลด
อืม
นะครับ ก็น่าจะทำให้หนึ่งก็คือดอลลาร์มันน่าจะกลับมาอ่อนชัดเจน
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเห็นอ่อนแล้วนะครับ บาทเราเห็นกลับมาแข็งเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับ
อืม
แล้วก็ในหน้าถัดไปเนี่ย อันนี้นี้ที่เอามาให้ดูนะที่เล่าไปเมื่อกี้ว่าอ่ะ เวลาที่เขารอเนี่ยกี่เดือนนะครับ
อืม
นานสุดเนี่ยสิบห้าเดือน รอบนี้ถ้าลดเดือนกันยาก็สิบสี่เดือนก็เกือบจะเป็นรอบที่นานสุดละนะครับ
อืม
ส่วนนี้ก็เป็นเงินเฟ้อทั้งสองอันนะครับ สองจุดหก วันนี้เงินเฟ้อที่เป็น Core พี ซี อี นะครับ ก็ค่อนข้างต่ำนะครับ
อืม
จากการว่างงานยังอาจจะอยู่ต่ำกว่ารอบหลังๆ แต่ว่าก็ลดได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ดูฉีกไปกว่านอมมาก
ครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยลดดอกเบี้ยแล้วแล้วผลกระทบมันจะมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
บางคนก็คาดหวังว่าลดดอกเบี้ยแล้วหุ้นมันจะจะขึ้นต่อได้เนี่ย
<chuckles>
เราก็เอาเอาภาพนี้มาให้ดูว่า อ่ะลดหกเดือนหลังจากลดดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ย ตลาดเนี่ย perform ยังไงนะครับ
อืม
เราจะเห็นมันเป็น slope ที่มัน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 ชันลง
อ๋อ
ก็แปลว่ายิ่งหุ้นแพงเนี่ย ตลาดมันยิ่งขึ้นยาก ถึงแม้จะลดดอกเบี้ยนะครับ
อืม
อย่างเช่นชัดเจนเลยก็คือ .com นะปี สองพันหนึ่ง นะครับ
อืม
ลดดอกเบี้ยแต่ตลาดตอนนั้นมันแพงมากนะเทรด พี อี เกือบ สามสิบเท่า
อืม
มันหลังจากนั้น หก เดือนมันก็หุ้นก็ลงอยู่ดี
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่หุ้นมันถูกๆนะครับเทรด พี อี สิบ เท่า สิบสี่ เท่าเนี่ยหุ้นก็ขึ้นได้สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่รอบนี้เนี่ยถ้าถ้าดูตาม trend line เนี่ยเราอยู่ที่ พี อี ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเท่าเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะมี upside ที่จำกัดเหมือนกัน
อืม
เพราะว่า ถึงจะลดดอกเบี้ยเนี่ยหนึ่งก็คือตลาดมันก็ price in ไปพอสมควรละสองก็คือ พี อี มัน มันแพงมากๆนะครับเทียบกับในอดีตเนี่ยทำให้
อืม
upside มันค่อนข้างจำกัด นะครับเราก็เลยไปดูว่า อเมริกาเนี่ยอาจจะไปต่อลำบากนะครับแต่ว่าเราคิดว่า upside มันน่าจะมาอยู่ทางฝั่ง emerging market ซะมากกว่านะครับในหน้าถัดไปก็คือ เราดูว่าถ้าเกิดเป็นการลดดอกเบี้ยที่ไม่ใช่ลดตอนเกิด recession ไม่ได้ลดตอนเศรษฐกิจมันแย่มากๆเนี่ย อะไรดี
อืม
นะครับก็หลักๆก็จะเป็นอ่าเอเชีย Japan นะครับเอเชียไม่รวมญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ผลดีที่สุดนะครับหกเดือนหลังจากลดดอกเบี้ยเนี่ยโดยเฉลี่ยตลาดขึ้นเนี่ย
อืม
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ความจริงไทยก็อันดับตามมาอันดับสองนะใกล้ๆกัน สิบสามจุดเจ็ด นะครับ
อืม
ก็ หวังว่านะครับ ถ้าเกิด
<chuckles>
Fed ลดดอกเบี้ยเดือนเก้าจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ sentiment ใน emerging market ในเอเชียเนี่ยดีขึ้น
อืม
นะครับ เราเห็นค่าเงินบาทเนี่ยเริ่มกลับมาแข็งแล้วนะครับ
อืม ๆ
ก็หวังว่าถ้าเกิดลดดอกเบี้ยจริงๆก็เริ่มเห็น flow กลับมานะประกอบกับ
อืม
ตัวเลขเศรษฐกิจบ้านเราครึ่งปีหลัง มันก็เริ่มมีการเบิกจ่ายเริ่มมีตัวเลขส่งออกที่ดีขึ้นเริ่มมีท่องเที่ยวที่มันจะเข้าสู่
อืม
High Season ก็น่าจะประกอบประกอบกันเนี่ยเราคิดว่าตลาดหุ้นเราเนี่ยครึ่งปีหลังก็น่าจะฟื้นได้เหมือนกัน
อืม อืม
นะครับ ก็ก็ยังมีหลายปัจจัยที่ที่มันสนับสนุนในช่วงครึ่งปีหลัง
โอ้โฮ เห็นภาพนี้แล้วใจชื้นเลย <chuckles> ไทยเป็นอันดับสอง โอ้ น่าสนใจทีเดียว อย่างงี้ แต่ว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เนี่ย ถ้าถามก้อง ก็มันครึ่ง เราเข้าสู่ครึ่งปีหลังแล้ว
ครับ
แนวโน้มมันก็ยังดูโอเคตามที่เราเคยมองกันไว้ใช่ไหม?
ก็ผมว่าที่ถ้าแยกส่วนเนี่ยที่ดูโอเคก็คือท่องเที่ยวนะที่เมื่อกี้เพิ่งคุยกันมันก็ก็ดูเป็นเทรนด์ที่ที่ดีขึ้นชัดเจนนะครับแต่ว่าอาอาจจะมีตัวเลขที่น่ากังวลก็คือตัวเลขการเบิกจ่าย
อืม ครับ อืม
นะครับที่เหมือนตัวเลขเดือนล่าสุดเนี่ยมันเบิกจ่ายค่อนข้างช้าเหมือนกันนะครับเราอาจจะเห็นไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความวุ่นวายทางการเมืองที่ผ่านมาหรือเปล่าเรื่องคุณเศรษฐาว่าจะอยู่ไม่อยู่เรื่อง
อืม อืม
หลายๆอย่างที่ทำให้เหมือนการเบิกจ่ายมันหยุดชะงักไปนะครับแต่แต่ก็เชื่อว่าวันนี้มันมันก็ผ่านไปหลายเรื่องแล้ว
อืม อืม อืม
นะครับถ้าเกิดอ่ะโอเคคุณเศรษฐา confirm แล้วว่าอยู่ต่อได้ไม่มีอะไรสะดุดเนี่ย
อืม
ผมก็ก็ก็ยังหวังว่าการเบิกจ่ายมันจะเริ่มกลับมาดีขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ ถ้าการเบิกจ่ายดีขึ้นมีความชัดเจนพวก Digital Wallet ต่างๆงบประมาณปีหน้าเริ่มเห็นรูปร่างอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็เป็นความหวังว่าน่าจะทำให้
อืม
เศรษฐกิจเรามันกลับมาดีขึ้นอย่างที่หลายๆคนคาดหวัง
อืม โอเค ได้ ขอบคุณก้องมากครับว่าเป็นกับวันนี้ครับผมครับ
ได้เลยครับคุณ
งั้นเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับ เจอกับพี่วัดนะครับ สวัสดีครับพี่วัด